มาแล้วค่ะ กับสุดหล่อขับ 4 ของเราในตัวรุ่นไทเทเนียมพัทขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 1,920,000 บาท กับเจ้าตัวสีพิเศษสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้ปุ๋ยจะพามาชมกับเจ้าตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อของเรานั่นเอง กับเจ้าตัว 2.0 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ สีพิเศษสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เริ่มด้านหน้าเลยนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าตัว V2 นะคะ จะเป็นซี่ฉลามแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟ LED 3 จุดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นไฟส้มนั่นเองค่ะ ด้านล่างตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวสีดำเงาตัดกับสีของตัวรถนั่นเองนะคะ เพื่อให้สีขาวนั้นนะคะ เวลาใส่กับสีดำเงานะคะทำให้ตัวรถดูหรูหราขึ้นนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นตัวครอบไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ของเรานะคะ ไฟหน้าของเราจะเป็นตัวไฟ Matrix LED นั่นเองนะคะ ที่สามารถ วงเลี้ยวนะคะ ตัวลูกแก้วด้านล่างนะคะ หมุนไปตามองศาของพวงมาลัยนั่นเองเวลาเราเข้าโค้งนะคะ ด้านข้างของเรานี่เลยค่ะ กับเจ้าตัวแม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ กับขอบ 20 ค่ะ เป็นตัวล้อแม็กตัวแวมไพร์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีพิเศษคือเป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้จะออกแบบมาเหมือนกับสีของตัว Wildtrak นั่นเองค่ะ พร้อมกับยาง AT ตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 นะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราเลือก offset ตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้จะไม่ติดวงเลี้ยวนะคะ เพราะว่าเราเลือกเป็น offset ปกตินะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเลือกเป็น offset ลบนะคะ ตัวนี้เวลาใส่ชุดด้านหน้านะคะ อาจจะต้องมีการปาด ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เพื่อให้มันไม่ติดวงเลี้ยวนั่นเอง มาดูด้านข้างเลยตัวนี้นะคะ เพิ่มเป็นแรปหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนั่นเอง เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ เบ้ารองมือจับเราก็แถมให้นะคะ เป็นตัวเบ้าสีดำนะคะ มาดูด้านหลังนี่เลย วันนี้ก็ใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายเช่นกันนะคะ ไฟท้ายของเรานะคะ จะเป็นไฟท้าย LED นะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเพิ่มตัวสเกิร์ตของวิกเตอร์เช่นกันนะคะทำเป็นสีขาวกับตัดกับสีดำเงานะคะ มีตัวท่อคู่ด้วย ท่อคู่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ท่อแบนกลมหรือว่าจะเป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัวไบเทอร์โบของเราขับ 4 นะคะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ 0.99 เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็โทรหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยที่ฟอร์ดสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้นะคะเรามีทั้งโปรสุดพิเศษแล้วนะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ๋ยด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะพาไปดูรถรุ่นไหน แต่งแบบไหนหล่อแค่ไหนไว้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ